ผมก็จะมาเริ่ม จากสองจุดนี้เลยครับสองจุดนี้ครับ เปลี่ยนพัดลมใหม่ครับ พัดลมเก่าใบแตกหมดแล้วครับและนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ลดความร้อนสูงครับเพราะอะไรครับเพราะว่าใบพัดลมเขาแตกเสียหายหมดเลยครับ รถระบายความร้อนไม่ดีครับเพราะฉะนั้น ก็เปลี่ยนใหม่ครับนี่ครับของเก่า ของเก่าแตกละเอียดครับนี่ของใหม่ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนครับแล้วนี่ครับทำไมล่ะครับเห็นไหมครับนี่ คือของที่ใช้อยู่กับรถครับเขาเช็คน้ำมันเครื่องไม่ได้เมื่อเช็คน้ำมันเครื่องไม่ได้ แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะครับว่า น้ำมันเครื่องมีหรือไม่มี เพราะฉะนั้น ซื้อใส่ใหม่ครับเอาไว้เช็คน้ำมันเครื่องครับเพราะว่าหัวใจของเครื่องยนต์ก็คือ การหล่อลื่นนะครับ ถ้าการหล่อลื่นมีปัญหาหรือไม่ครบองค์ประกอบก็คือไม่มี น้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนมาก รถพังครับน้ำมันเครื่องอยู่ในระดับที่ต่ำบ่อยๆนะครับความร้อนสูงบ่อยๆก็ทำให้แหวนกวาดแหวนลานมีปัญหานะครับ ขูดประเก็นเก่าออกก่อนนะครับเมื่อทำความสะอาด ประเก็นกระดาษ เสร็จแล้วนะครับมาเริ่มประกอบกันแล้วครับใส่บูชเสาเสื้อครับหยอดน้ำมันบูชเสาเสื้อด้วยนะครับน้ำมัน หล่อลื่นควรหยอดทุกจุดนะครับตั้งแต่ขั้นตอนนี้ เป็นต้นไปนะครับใส่ประเก็นกระดาษครับรูน้ำมันเครื่องครับเสื้อคว้านมาเรียบร้อยครับวิธีหา ลูกสูบฝั่งไหนเป็นไอดีไอเสีย กรณีที่ ลูกสูบมีสัญลักษณ์หรือไม่มี ภาษาให้เราดูนะครับ สมมติว่าเป็นลูกสูบเรียบๆไปนะครับวิธีที่จะหาว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไอดีไอเสีย ให้เราเอา สลักใส่เข้าไปครับเมื่อเอาสลักใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ให้เราใช้เวอร์เนียวัดครับฝั่งใหญ่เป็นไอเสียนะครับไม่ใช่ฝั่งเล็กวัดอย่างนี้ครับวัดเสร็จปุ๊บเราดูแล้วเราก็มาจดไว้ครับสามสิบสองมิลครับ เนี่ยให้เราจดไว้ว่า สามจุดสอง เสร็จแล้ว เราก็มาวัดฝั่งนี้ครับ เห็นไหมครับแค่ยังไม่ทันวัดก็รู้แล้วว่าฝั่งไหนเล็กฝั่งไหนใหญ่ คือฝั่งนี้เล็กกว่าครับ นี่ก็คือสามสิบเอ็ดมิลครับตรงนี้สามสิบเอ็ดตรงนี้สามสิบสอง ฝั่งไหนใหญ่ฝั่งนั้นคือ ไอเสียลูกสูบจะใส่อยู่ท่านี้ครับเห็นไหมครับ ตามตัวหนังสือเป๊ะเลย วิธีเรียงแหวน ของผมจะใช้ สูตรทนทานนะครับแหวนลาน จะอยู่ประมาณนี้ครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับแหวนกวาดเยื้องมาทางซ้ายมือหนึ่งเซนหรือสิบมิลตัวล่างครับเยื้อง แหวน ลานไปทางขวามือสิบมิลเป็นแหวนกวาดตัวบนนะครับแหวนกำลังอัด ตัวสีขาว จะอยู่ตรงนี้ครับตัวสีดำจะอยู่ตรงนี้ครับบอกได้เลยนะครับ ใช้ยาวๆไปเลยครับสำหรับ รถเดิมๆ พ่อบ้านแม่บ้านท่านเจ้าของรถ ที่ต้องการความทนทานใช้สูตรนี้ครับ จะโลมน้ำมันเครื่องไว้เยอะครับใส่รอไว้ครับเมื่อเราใส่แหวนเสร็จจัดให้เข้าที่ ละเลงน้ำมันเอาบูทใส่เข้าไปครับประกอบลูกสูบกับก้านให้เรียบร้อยครับ เวลาเราใส่กิ๊บล็อกบูทลูกสูบเอาผ้ารองไว้ด้วยนะครับกันอุบัติเหตุครับตรวจสอบ กิ๊บล็อกบูท กิ๊บล็อกสลักลูกสูบให้ดีนะครับว่าเขาลงล็อกดีไหมมั่นใจแล้วก็เอาเลยครับเอาเสื้อใส่เข้าไปครับ แม่เหล็กคออ่อนนะครับมีประโยชน์นะครับ มีติดร้านไว้ครับประโยชน์ของเขานี่เป็นหนึ่งสาเหตุนะครับทำไมเพื่อนๆชอบแซวผมว่าช่างตัดเล็บบ้าง ที่ผมไม่ตัดเล็บเพราะว่า ผมต้องไว้เล็บ มาใช้งานในจังหวะนี้ครับเล็บผมไว้ใช้งานครับ ไม่ได้เอาไว้เท่ครับ ก็คือ ผมจะกระดกลูกสูบอยู่ในลักษณะนี้ครับ คือเอาด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยครับ ด้านล่างตรงนี้เอาใส่เข้าไปก่อนครับ แล้วเขาจะเหลือจังหวะข้างบนเห็นไหมครับผมก็จะเอาเล็บกดครับ นะครับกดกึ๊บ เข้าไปแล้วครับแหวนกำลังอัดตัวบนเข้าไปแล้วครับทีนี้ ตัวล่างตัวที่สองผมก็จะทำเหมือนเดิมครับเพเยอครับเพเยอลูกสูบในลักษณะนี้ครับเอียงอย่างนี้ ให้แหวนข้างล่างเขาเข้าไปก่อนแล้วผมก็จะกดข้างบนครับกรึบเอาเข้าไป นี่ครับ ข้างล่างเข้าแล้วนะครับข้างบนครับ มือก็ช่วยดันเข้าเบาๆครับ เสร็จแล้วครับถ้าเขาแน่นอย่างนี้นะครับ คือลูกสูบใหม่แหวนใหม่ระวังแหวนหักครับ อย่าไปบังคับ ดันเข้านะครับให้ทำยังไงล่ะครับหมุนหมุนครับหมุนเอาลูกสูบลงไปครับเอาทุกอย่างเข้าไปก่อนหมุนเสื้อลงไปครับกับลูกสูบช้าๆครับ หมุนลงไปช้าๆครับ ดูโซ่ราวลิ้นให้ดีครับเอาลูกสูบเข้าไป ให้ได้เยอะที่สุดครับ แล้วดันเสื้อให้ชิด เลยครับดันเสื้อสูบให้ชิดครับ ขยับนิดหน่อยครับเมื่อเสื้อ ชิดเราค่อยหมุน ลูกสูบขึ้นมาครับหมุนลูกสูบขึ้นมาครับในจังหวะนี้ให้เราหมุนลูกสูบขึ้นมาช้าๆครับหมุนหยุดหมุนหยุดครับเช็คความเรียบร้อยเรื่อยๆครับจนลูกสูบขึ้นมาสุดครับ อย่ารีบนะครับจังหวะนี้เดี๋ยว แหวนหักหรือว่า โซ่ราวลิ้นไปขัดนะครับพอหมุนขึ้นมาสุดแล้วเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ อย่าออกแรงนะครับถ้างานเสียหายเราต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดครับจังหวะนี้นะครับให้ทำใจเย็นที่สุดเพราะ หัวใจ ของงานเลยก็คือจุดนี้ครับถ้าเราทำเรียบร้อยนะครับรับรองเลยว่าสตาร์ท ไม่เกินสามทีรถคันนี้ต้องติดครับไม่เกินสามทีนะครับแต่ผมคิดว่าทีเดียวติดครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ใส่บูท สองตำแหน่งนี้ครับ บูทเสาเสื้อครับทีนี้ เราจะใส่ปะเก็นเหล็กนะครับผมแนะนำ น้องๆมือใหม่นะครับ ให้ทากาวครับประเก็นชุดนี้เป็นประเก็นของแท้ของดีนะครับแต่อาจารย์ผมสั่งเสียไว้ว่า ต่อให้เป็นของดีนะครับ ก็ต้องทากาวบางๆมาดูกันครับทาแบบไหนยังไง เกือบลืมครับรางโซ่ใส่รางโซ่ไปก่อน มีเพื่อนๆถามมาครับมีวิธีรักษากาวยังไงให้ใช้หมดหลอดผมไม่ได้แช่ตู้เย็นครับแต่ทำไมผมใช้หมดหลอดเลยนี่ผมไม่มีงานซ่อมนานแล้วนะครับที่เขาไม่แข็งสักทีเพราะมันมีมีเจ้าตัวนี้หมุนไล่อากาศขึ้นมาเลยครับไม่แข็งครับเนี่ยจับบีบดูยัง ดูนะครับปื๊ดลงไปเลยครับผมตามมือนี่ครับ พอเรากดอย่างนี้เขาขึ้น ถ้าเขาแข็งเขาจะแข็งอยู่ที่ปลายนี่ครับอ่าใช่เอาปลายออกก็หมุนได้ครับแข็งที่ปลายครับพอเอาปลายออกแล้วก็ใช้ได้เลยครับซื้อถ้ามีเจ้าตัวนี้ไม่ต้องกลัวแข็งครับใช้จนหมดหลอดแน่นอนทาบางๆนะครับบางก็คือ มือแตะ กดเข้าไปเลยครับ คำว่าบางๆให้ทั่วๆครับทาบ่อยๆทาประจำเราจะรู้เองนะครับว่าบาง คือบางนี่มันระดับไหน เพราะฉะนั้นทาดีกว่าไม่ทาครับอาจารย์ผมบอกไว้งั้นนะมาพลิกทาอีกด้านหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับเอานิ้วแตะแตะยกแตะยกครับให้ทั่วครับให้เท่ากันหมดนะครับแตะทีเดียวนะครับอย่าแตะหลายทีให้ทั่วครับเห็นไหมครับมองไปเขาจะไม่เรียบแล้วครับทั้งสองฝั่งครับเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปครับ สรุปให้ครับไอเสียรั่วครับรั่วแบบเสียเลยครับวาล์วใช้ไม่ได้ครับวาล์วเสียหายไปเลยนะครับเปลี่ยนใหม่ครับ แต่ ไอ ดี โอเคครับยังไปต่อได้ทุกครั้งนะครับที่มีการ บดวาล์วหรือถอดวาล์วเราจะต้อง เปลี่ยนซีลตีนวาล์วใหม่ทุกครั้งเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับใช้แม่เหล็ก ดูด โซ่ ขึ้นมาครับ ใช้นิ้วพยุงด้วยนะครับมือใหม่ทำใจเย็นนะครับที่ผมทำช้าๆเพื่อต้องการให้ดู ให้ น้องๆดูให้ชัดเจนนะครับให้น้องๆดูให้เข้าใจนะครับทำไปพูดไปครับเสร็จแล้ว เริ่มยึดน็อตครับการใส่น็อตก็ต้องมีวิธีการนะครับตอนขันต้องขันสลับทุกหัวน็อตครับเราจะขันเป็นรูปตัว X นะครับ ในสี่จุดนี้ใช้มือขันให้น็อตชิดก่อนนะครับเราจะเริ่มขันแล้วนะครับ ขันเป็นรูปตัว X ครับขันทีละนิดนะครับ บน ล่าง แล้วก็ บนถ้าเริ่มแน่นเราก็เริ่มขันเบาๆครับเสร็จแล้ว เอาตัวนี้เข้าตัวนี้ขันแค่ชิดนะครับ แค่ชิด แล้วเราก็ มาไล่น็อตสี่ตัวนี้อีกครับไม่แนะนำให้ใช้ลูกลูกบล็อกนะครับเพราะลูกบล็อกเขามีด้ามต่อที่ทำให้เราออกแรงได้เยอะครับใช้เจ้าประแจอย่างนี้ครับใครที่มีทุนก็หรือต้องการความชัวร์ก็ใช้ประแจขันปอนนะครับ มาใช้งาน ในหน้านี้นะครับ จะโอเคกว่านะครับงานจะมาตรฐานที่สุด ปึ๊บ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะมาใส่โซ่ราวลิ้นครับ เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากครับ mark จานไฟตรงครับใช้ไขควงแย่ครับ ขึ้นสุดแล้วครับก็เอาสเตอร์ มาใส่ครับเห็นไหมครับ ตำแหน่งเดิมเขา เจ้าตัวนี้ ตำแหน่งเดิมเขา ก็คือเขาจะใส่อยู่อย่างนี้ครับนี่ชี้ไปข้างหน้า เจ้านี่อยู่ข้างล่างเบอร์หนึ่งอยู่ข้างบนครับ ที่ผมทำงานช้าย้ำนะครับ เพราะว่ากล้องเขาขวางผมครับนี่เห็นไหมครับนี่ประมาณนี้ครับโอเคแล้วจะทำการ ล็อกแล้วครับขั้นตอนต่อไป อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ ให้มาใส่ เจ้าตัวเจ้าตึงโซ่นี่แหละดันโซ่ตึงโซ่ครับเช็คว่าปกติหรือไม่ปกตินะครับพอเราขันลง เขาจะต้องดันไม่ได้นะครับก็คือดันเขาจะต้องอยู่ท่านี้ตลอดนะครับนี่คือใช้งานได้ครับ แต่ตอนเราประกอบนะครับเราจะต้องเอาเขาขึ้นก่อนนะครับ นี่ ขันปล่อยเขานะครับ แล้วโซ่จะแน่นเปี้ยเลยนะครับดูนะครับขันปล่อยครับ นี่ แน่นเปี้ยเลยครับโซ่ไม่หย่อนนะครับเสียงเงียบกริบครับถ้าทรงนี้นะครับเพราะตอนที่เราจะถอดเราเช็คโซ่ก่อนแล้วครับเสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ Mark เราได้แล้วนะครับ mark ได้โซ่ตึงแล้ว mark จานไฟได้เช็คลูกสูบขึ้นสุดไหม mark สเตอร์ราวลิ้นโอเคผ่านล็อกแน่นได้แล้วครับ ทุกอย่างโอเค เมื่อเราใส่ตัวดันรางกดโซ่เรียบร้อยเราถึงมาขันตรงนี้แน่นนะครับไม่งั้นถ้าเราไม่ใส่ตัวกดรางโซ่เดี๋ยวรางโซ่จะหักครับ เนี่ยครับ โดยให้ลูกมือเรานะครับช่วยจับ เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ตัวช่วยครับ มาตั้งวาล์วกันครับ ระยะห่างของวาล์วรถ Scoopy i นะครับผมจะใช้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับแต่ผมไม่มีครับผมก็เลยใช้ ศูนย์จุดศูนย์สาม ด้วยเจ้าตัวนี้ครับ ใช้งานง่ายครับ ดูนะครับเราใส่เข้าไปครับปึ๊บทุกอย่างล็อกแล้วนะครับคลายครับคลายน็อตออกครับปึ๊บเอาวางครับแน่นไปใช่ไหมครับคลายออกครับอ่า ได้ไหมอ่าได้ใช่ไหมครับ ได้ปึ๊บจับเจ้า ตัวล็อกไว้ขันครับเจ้าตัวนี้คือตัวขันน็อตครับเจ้านี้เจ้าตัวนี้คือตัวตั้งครับจับตัวตั้งแข็งๆไว้ครับขันล็อกน็อตครับเอาให้แน่นเลยครับเอาแน่นแบบมั่นใจครับเสร็จเสร็จแล้วครับแนะนำเครื่องมือตัวนี้เลยครับ ราคาหลักสิบครับ ไม่ถึงร้อยครับมีติดร้านไว้ครับน้องมือใหม่ เช็คครับ ว่าได้ไหมผ่านไหม โอเคครับหลวมๆนิดนึง เพราะว่า เราต้องการ ศูนย์ จุดหนึ่งสี่ ครับนี่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม เมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำการเช็คครับโดยการหมุนเขาจะอยู่ในตำแหน่งเดิมไหมนะครับถ้า เรา หมุนให้ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการทำงานนะครับ เราหมุนเช็คครับหมุนเรื่อยๆครับเป็นการเช็คโซ่ราวลิ้นและสเตอร์ราวลิ้นด้วยครับว่าหมุนไปแล้วเขามีการหย่อนหรือเปลี่ยนแปลงไหมนะครับเขาหมุนตรงไหมตรงนี้ทำงานไหมตรงนี้ทำงานไหมมีเสียงป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กไหมนะครับนี่จังหวะนี้นะครับ เราหมุนสักสี่ห้ารอบครับใช้มือหมุนให้ระวังมือด้วยนะครับถ้ามือใหม่ควรใส่ถุงมือนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วเราก็ จัด mark ให้ mark ตรงตำแหน่งศูนย์ตายบนนะครับก็คือตำแหน่ง การตั้ง mark เรานะครับหมุนให้ตรงครับเช็คครับว่าทุกอย่างตรงไหม mark จานไฟตรงครับ mark ที่ โซ่สเตอร์ตรงครับตรงรูหัวเทียนแย่เข้าไปครับลูกสูบขึ้นมาสุดครับเราก็มาเช็คว่าระยะห่างของวาล์วเราได้ไหมครับโอ้เป๊ะครับ เป๊ะครับระยะห่างของวาล์วไอเดียเสียเป๊ะครับผ่านครับ